أنا من أنا لولاكم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงณัฐรดาคงอิน วันนี้หนูจะมาทำโครงการเด็กดีมีมารยาทค่ะ ถ้าทุกคนอยากดูคลิปกันแล้ว เราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร และเธอเป็นแบบนั้นก็คงจะทำให้ใจฉันเจ็บเกินทำให้ฉันต้องหึงเพราะเธอน่ารักนั้นมีเสน่ห์เกินแม้ว่าเธอสัญญาว่าจะไม่มีใครใหม่แต่เธอชอบลง story ฉันคนนี้ใจหวานเธอเองก็อาจจะคิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการที่ฉันเป็นคนมากใจ ฉันรู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายจริงให้ฉันต้องทรมานต้องทำให้ฉันว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่ห่วงเธอมากกว่าสิ่งนั้นคนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
คลิปก็จบเพียงแค่นี้นะคะ วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
เธอกับฉันนะโปรดเป็นเจ้าเธอจะเป็นแสง
บ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานิฟาต้นนาเราะอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 เลขที่ 21 27 วันนี้หนูจะมาทำคลิปวิดีโอเด็กดีมีมารยาทค่ะ อย่างที่หนึ่งที่หนูจะทำคือล้างจานค่ะ อย่างที่สองที่หนูจะทำคือกวาดขยะค่ะ อย่างต่อไปที่หนูจะทำคือจัดโต๊ะให้เรียบร้อยค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบา ย
อัสสลามุอะลัยกุม หนูชื่อเด็กหญิงนิฟาเรียมะโซะ อยู่ชั้นป.6/1 วันนี้หนูจะมาทำกิจกรรมเด็กดีมีมารยาทค่ะ การเป็นคนดีหรือมีมารยาทที่ดีนั้น จะทำให้สังคมยอมรับและนับถือในตัวเรานะคะ และการที่เรามีมารยาทที่ดีนั้นจะทำให้มีแต่คนรักเรานะคะ ส่วนกิจกรรมเด็กดีมีมารยาทที่หนูจะมาทำในวันนี้ นั่นก็คือการเก็บขยะในชุมชนนั่นเองค่ะ นี่นะคะ หนูก็ได้ออกมาเก็บขยะแล้วค่ะ ก็เดินเก็บตามซอยไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็มีทั้งขยะแบบขวดด้วยนะคะ เดินเก็บไปค่ะ นี่นะคะ ในหญ้าก็มีด้วยค่ะ แล้วก็เดินเก็บไป นี่ค่ะ ตามในหญ้าก็มีเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ได้ขยะเต็มมือเลย นี่นะคะ เราทุกคนต้องรักษาความสะอาดนะคะ การเก็บขยะในชุมชนก็จะทำให้ชุมชนของเราสะอาดนะคะ เราทุกคนต้องรักษาความสะอาด เพราะความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาค่ะ นี่ค่ะ อันนะซอฟะตุมินัลอีมาน ความสะอาดเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาค่ะ อย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะทุกคน การรักษาความสะอาดเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นการแปรงฟันหรือล้างมือนะคะ ค่ะ สำหรับกิจกรรมเด็กดีมีมารยาทก็แค่นี้นะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์